โอ้โหเจ้าช้างน้อยฮะนะเป็น กล้วยไม้ตระกูลช้างกระนะที่น้าเล็กเอามาผูกเกาะไว้กับต้นปีบฮะ นานหลายปีแล้วไม่ได้โตถึงไหนเลยเพราะว่า เขาอยู่กับธรรมชาติที่มันไม่ใช่อ่ะนะ เรื่องของ แสงอาจจะหนักไปแต่ว่า น้ำอาจจะน้อยปุ๋ยอาจจะน้อยนะ หรือว่าบรรยากาศอาจจะแห้งเกินไป เดี๋ยวน้าเล็กเอาไปใส่กระถางดีกว่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
น้าเล็กก็กลับมาถึงแฟลตแล้วนะเอามา ปลูกหาที่เกาะนะ เนี่ย ก็เป็นกล้วยไม้ตระกูลช้าง น่าจะเป็นไม้นิ้วนะเพราะว่าน้าเล็กปลูกทิ้งไว้นานมากหลายปีไม่โตไปถึงไหนเลยนะอยู่กับธรรมชาติพวกนี้มันต้องได้รับการดูแลอย่างดีนะพวกไม้นิ้วนะเขาไม่ใช่ไม้ที่แบบว่า เกิดมาจากป่าเกิดมาจากธรรมชาติโดยตรงเพราะฉะนั้น ไม้ที่ ได้รับการผสมและได้รับการแต่งสายพันธุ์ มันจะไม่แข็งแรงเท่ากับไม้ป่าจริงๆนะ ก็ วันนี้ เปลี่ยนเอามาดูแลเองนะดูแลใกล้ๆนะ นี่แหละไม้ตระกูลช้างนะมาลุ้นกัน ว่าเป็นช้างอะไรแน่นะเพราะพวกนี้ เห็นเด็กๆเล็กๆอย่างนี้เราไม่รู้หรอกว่าเป็นช้างอะไรนะมีทั้งช้างกระช้าง แดงช้าง เผือกนะหรือว่าช้างการ์ตูนนะ หรืออีกหลายๆตระกูลช้างนะ ช้างชมพูช้างส้มอะไรเนี่ยมันเยอะแยะ เพราะน้าเล็กได้มาตอนนั้นก็จำไม่ได้จริง มันนานแล้วนะ ก็มาลุ้นกันว่ามันจะออกดอกแล้วเป็นอะไรนะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่น้าเล็กจะผูกเกาะ นี่ก็เป็นเกาะขอนไม้นะตอนนี้เป็น เง่าไม้ไผ่รากไม้ไผ่นะเอามาผูกเกาะไว้ตรงนี้ เดี๋ยวดูกันว่า น้าเล็กจะหามุมเกาะยังไง เนี่ย เรามาเปรียบเทียบกันระหว่าง ตัวเกาะนะ น้าเล็กก็จะหามุมที่ หนึ่งเราจะแขวน นะเราจะไปแขวนอย่างเงี้ย กล้วยไม้เราก็จะเกาะอยู่เนี่ย ก็หามุมที่มันเหมาะสมว่างั้นเถอะ อันนี้มันงุ้มเข้าในจะหงายให้มัน เนี่ยเขาออกมารับแดดเนี่ย รากให้ดูรากก่อน ต้องตัดแต่งรากให้ดู เนี่ย รากตัวไหนที่มันดูไม่ดีนะเนี่ยน้าเล็กไปมันเกาะต้นไม้เนี่ยก็ ตัดแต่งไปเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะ ตัดสั้นก็ได้นะ ตัดออกไปเลยก็ได้แต่ว่าน้าเล็กต้องการเอาไว้เป็นที่ ใช้ ผูกยึดนะ มันจะมีรากที่มันยังดีอยู่เนี่ยมีรากยังดีอยู่อันหนึ่ง ตัวนี้ไม่อยากให้มันช้ำนะให้มัน เลื้อยไปเรื่อยๆว่างั้นเถอะให้มันงอกไปเรื่อยๆนะตัวนี้ก็ดึงออกมาก็ตัดแต่งไปเลยนะไม่ต้องไปกลัว เดี๋ยวเขางอกรากใหม่ เพราะว่าจุดที่รากเขาจะงอกเนี่ย หนึ่งออกจากโคนโดยตรง นะ สอง รากที่ยังพอที่จะ เป็นรากเก่าเนี่ยพอยังเขียวๆอยู่มันก็จะสามารถที่จะงอกแตกออกใหม่ได้นะ ตัวนี้รากมันมีรอยหักแล้ว อาจจะพอมี จุดที่งอกได้นะ ตัวนี้ก็อาจจะมีงอกได้เหมือนกันไม่เป็นไรแต่ว่า น้าเล็ก เน้นตัวนี้ ยังดีอยู่แล้วรอ รากใหม่ บางคนถามว่าต้องใช้กาบมะพร้าว หุ้มหรือเปล่าไม่ต้องนะไม่ต้องใช้กาบมะพร้าวหุ้มเลย เราปล่อยให้เขาเป็นอิสระ นะ เดี๋ยวรากเขาเลื้อยไปหาจุดเกาะเอง อะไรก็หามุมที่มันวางแล้วมันสบายๆดูแล้วมันเนี่ย ดูแขวนแล้วมันจะโชว์เห็นชัดเจนใบแผ่รับ แสงเพื่อที่จะสังเคราะห์แสงได้ เนี่ยใบเขาแผ่รับอย่างเงี้ย แตกใบออกมาใหม่มันก็จะแผ่รับด้านหน้าไปอย่างนี้นะ ลวดที่ผูกนั่นเลยก็จะผูกยึดไว้เลยเนี่ย เอาลวดธรรมดานี่แหละลวดที่ ผูกยึดกันทั่วไปเนี่ย รัดได้นะรัดได้แต่ว่าอย่าให้ไป กินเนื้อนะอย่าไปให้กินเนื้อของลำต้นเขานะ ก็คือรัดผูกไว้หลวมๆตัวนี้ เนี่ยแล้วก็จะปิดไว้ เอาพออยู่ฮะเอาพออยู่ นั่นเลยก็จะ ไอ้รากที่เรามาไว้เนี่ยที่ในร้านมาถักมาไว้ปลูกจุดอาทิตย์ก็ต่อเลย เนี่ย นั่นเลยก็จะ รวบ อันนี้เรารัดแน่นได้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอันนี้เป็นรากเก่าเนี่ยตัวนี้เป็นรากเก่านะเนี่ย เส้นนี้ยึดไว้ แล้วก็ หมุน เนี่ย เรียบร้อย สามารถที่จะเอาไปแขวนได้เลยนะ ใหม่ๆนะเล็กจะแขวนไว้ในจุดที่มัน รำไรซะไว้ก่อนนะเลี้ยงให้เขาฟื้นก่อน ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายพวกนี้ไม่ตายเพราะน้าเล็กทิ้งไว้อยู่ใน ธรรมชาติมาหลายปีแล้ว เพียงแต่เขาไม่โตแค่นั้นเองเพราะว่าไม่ได้รับการดูแลไม่มีปุ๋ยไม่ น้ำอะไรไม่เพียงพอนะ มาดูจุดที่น้าเล็กเกาะนะ
เดี๋ยวไปหาจุดที่เกาะ
ก็เอามาเกาะไว้ในร่มรำไรได้รับแสงยามเช้าฮะตรงนี้ นี่ผูกเกาะไว้ก่อน ก็สามารถที่จะย้ายได้นะถ้ามุมนี้แล้วมัน ไม่โดนแสงหรือว่ามัน เจริญเติบโตได้ดีเราก็สามารถที่จะย้ายไปอยู่มุมอื่นหรือว่าไปแขวน ที่อื่นได้ นะ นี่ฮะ นั่นเลยก็ มีกล้วยไม้อย่างอื่นด้วยนะ นี่ให้ดูบรรยากาศเนี่ย ช่วงของแสงเนี่ยยามเช้ามันก็จะมีมาทางนี้พอได้บ้างไม่เยอะ นะมีมะม่วงบัง นิดนึงนะก็ตรงนี้น่าจะประมาณ 9 โมง 10 โมงก็จะได้รับแสง นะจนไปถึงประมาณเที่ยง นะลมโกรกสบายไม่อับไม่ชื้น รดน้ำได้นะอยู่ใกล้น้ำด้วย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาปลูกกล้วยไม้ตระกูลช้าง ชิ้นเล็กๆนะตัวต้นเล็กๆแต่ว่า คอยลุ้นกันต่อไปว่า จะออกดอกเมื่อไหร่นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ